ไม่เป็นไรถ้าเสียชื่อก็เนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อเรานี่
ขึ้น ไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว
ไม่ใช่ชื่อเรา
สนิท เราสนิทกันอยู่แล้วนะครับผมกับทีมงานของพี่
พี่ใครวะ
อเนกครับผม
มึงสนิทยังไงหันไปอ่านชื่อ
สนิทครับสนิทกันมากเลยมาบางเลนทีไรนะครับผมดูแลดีมากๆเลย
ครับผม
นะฮะ
ขอบคุณมือซาวด้วยนะฮะพี่บีนะฮะ
สนิทกันเหมือนกัน ชื่อพี่ชื่ออะไรนะฮะ
พี่บี
พี่บี sound engineer นะฮะ
นี่ต้องการอะไรหาเขาได้เลยนะกระท่อมนี่กัญชานี่อะไรที่ได้หมด
อ๋อฮะ แล้วไม่หาเครื่องเสียงเขาแล้ว
เอาเหรอ
ยิ้มเลย ชอบ ระวังมึงโดนปิดไมค์นะพี่
ขอโทษ
โดนทั้งคู่เลยผมเลยโดนไปด้วย
โดนแล้วไง ผมขอโทษพี่ ยาวเล่น
และอีกสักครั้งนะครับผมพี่น้อง
ครับผม
บ้านไผ่หูช้างฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยกับพวกเราทีมงาน อเนกมิวสิก